โอมพี่ยังโอม
ยิงใส่
บ่ยิงทรายบ่นี่ยังฮอนทรายบ่ ยิงทรายผักเท่า ก็วันนี้จะมาไอ้นี่นะครับ เออ มันจะมาลองทำ หัวยิงทรายเล่นๆนะครับว่าจะมายิงทรายไอ้พักเท้าเรียบร้อยนะ ก็อันนี้ก็ทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรหัวยิงทรายอันนี้เป็น ไอ้ไอ้ไอ้ตรงซี่รถอะที่เขาเอาไปขึ้นอะ จอรูตรงนี้นะ ก็ว่าจะมาลองยิงว่ามันจะเป็นแบบไหนครับยิงลองยิงเองครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบไหนก็ไปรับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวขอแบบร่อนทรายให้มันเสร็จก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมายิงให้ดูนะครับหลังจากร่อนทรายเสร็จนะครับเราก็จะมาเอ่อ ทำการบรรจุทรายใส่ไอ้นี่นะครับอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นไว้นะครับ นี่เป็นได้ไดโอ้
ได้
ก็ นะนี่นะหัวที่เราทำขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะมายิงให้ดูเลยนะ ก็ผมยิงไปแล้วแหละ แต่มันก็ยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่ามันออกดีหรือไม่ เดี๋ยวก็จะมายิงให้ดูว่ามันจะออกดีหรือเปล่าหัวที่ผมทำขึ้นมา ก็เดี๋ยว ไปชมตอนที่ผมยิงเลยนะครับว่ามันจะ สวยหรือมันจะไอ้นี่นะ ก็หลังจากยิงเสร็จนะครับ ก็มันก็ออกมาไม่ค่อยแบบ เหมือนกับความคิดผมสักเท่าไหร่นะครับ คือมันก็ไม่ค่อยเนียน <laughs> คือเป็นเพราะปั๊มลมผมมันไม่ค่อยแรงด้วยนั่นแหละครับ มันก็เลยยิงออกมาไม่ค่อยแบบว่า แบบยังไงอะ ก็มันก็พอดูได้แล้ว เดี๋ยวเอากระดาษทรายมาขัดขัดขัดแล้วก็ทำสีพ่นใหม่ก็น่าจะสวยอยู่ ก็ดูเนี่ย แบบงบประหยัดอะหัวยิงทรายก็ทำขึ้นมาเองอะ มันก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมว่าจะลองเอาไปยิงแบบเอ่อฝาเครื่องกับเสื้อดู อันนี้ก็ไอ้ไอ้นี่ยังยังไม่ได้ยิงนะ มันก็จะเหมือนแบบสภาพกังๆหน่อย นี่ก็ยิงแล้วก็สภาพก็กังเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มายิงลองมายิงทรายเล่นๆให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ผมก็ฝากให้กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิป ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ